อย่างเดียวเลย เอ๊ะ
ตาย ตาย เอ้ยตื่น สวัสดีครับ วันนี้เราไม่ได้มาวิ่งนะ ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะ เดินทางกลับบ้าน ก็เลยถือโอกาสพา ลูกน้อย กลับบ้านไปเยี่ยมย่าๆยายๆนะครับ สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นระหว่างการนั่งรถนั่งเรือนะ คือการขี้ <laughs> เรียบร้อย ขี้แล้ว
ขี้เยอะด้วย
ขี้รอบที่หนึ่งนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเรือซีทานนะกำลังเดินทางจากสมุยไปจังหวัดระนอง ซึ่งระหว่างทางน่าจะชุลมุนวุ่นวายนะ เพราะว่า ลูกน้อยเพิ่งได้เกือบ3 เดือนเอง
Wow.
2 เดือน 17 วัน เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันต่อนะครับ นี่มาแล้ว นี่ เฮ้ย นี่ยิ้ม <laughs> ตื่นเต้นนะลูก จะได้ออกต่างจังหวัดครั้งแรกเป็นไงบ้าง เออ ตื่นเต้นใช่ไหม เฮ้ยนั่งเรือก็นั่งครั้งแรก ไหนคุยได้คุย น้องซีกลับบ้านนะ น้องซีกลับบ้านป๊าป๊าใช่ไหม โอ้มันตื่นเต้นตื่นเต้น เอ้ยมันตื่นเต้น หลังจากลงเรือแล้วก็มาแวะปั๊มให้น้องเขารีแลกซ์กันนิดนึงนะ ไม่งั้นมันจะเครียดเกินเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางอีก4 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงบ้านนะ ดูหน้าตาคนได้เที่ยว โอ้โห ที่นี่มันที่ไหนวะ ที่นี่ที่ไหนวะ ฮะ
อุข้างกระเจียวเต็มเลย
โอ้ หาวเลยหาวเอ้ย ตาย ตาย
จบทุกอย่าง
นมนี่มันสำคัญจริงๆนะ
นมแม่อร่อย
ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อ4 ชั่วโมง
ดึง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 
ชื่อคลิปคงจะเป็นวุ่นวายทราเวลนะ เรียบร้อยใช่ไหม
โอเค ไปได้ไปได้ ไป ย่าค่ะ ที่แรกของเรา
ที่แรกเซ็นทรัลสมุย เฮ้ย ไม่ใช่สมุย
เซ็นทรัลสุราษฎร์
สุราษฎร์ พามาเบรกกันก่อน เดี๋ยวมันจะเครียดไปกว่านี้
ได้สีแม่
อย่างแรกที่เราต้องหาคือเป้อุ้มเด็ก
เปลวเด็ก
รีบอะตื่นเต้น
ลืมหยิบมา
นานๆพาลูกออกจากเกาะ
เย้ บอกระวังสิ้นสุดทางเลื่อนด้วยนะเว้ย อันนี้
ชอบเหรอ
ยิ้มใหญ่เลย
ชอบเหรอ ชอบเหรอ
ยิ้มใหญ่เลย
ระวังหลัง ไหนวะ
อ๋อแม่ขอโทษแม่ขอโทษ
สีเทาพอดี
แดงๆดูเปเป้ให้น้องก่อน
ตรงนี้น้องนั่งสบายเพราะว่าเบาะรองมันจะมีกันลื่นเป็นซิลิโคน
อ๋อ
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ
ได้ครับผม อืม
เนี่ย
โอเค
รองจะนิ่มทุกครั้ง
เออตัวนู้นของเรามันแข็งใช่ไหม
มันเป็นธรรมดา
เพราะตัวสายมันจะยาวด้วย
อันนี้ลองได้ไหมคะอ่ะป๊าป๊าลองสิอ่ะป้าอ้อมให้แม่
ลองได้เลย
อ่ะลูกมา อย่ากรี๊ดนะ
อ๋อมันมีตัวกันดูด
ใช่
ไม่ต้องลองก็ได้หรอก
เอาเลยไหม เท่าไหร่คะ
ตอนนี้1,350ครับ
โอเค
เอาสี
สีนี้นะครับ
สีนี้เลยค่ะเอาอันนี้เลยค่ะตัดป้ายให้ออกเลยค่ะ
ใช้เลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ
ลืมเอามาที่บ้าน
อ๋อได้ แต่ว่า
และนี่ก็คือชีวิตจริงนะทุกคน มีลูกไม่ง่ายนะ
อย่าหาทำ
ระหว่างที่เราดูลูก ก็ให้แม่มันกินก่อน แล้วเดี๋ยวพอแม่มันกินเสร็จ ก็เป็นตาเรากิน แล้วแม่มันก็จะเอาลูกไปนะ
นี่แหละคนเดียวนะถ้าแฝดนะ
จะหลับแล้ว วุ่นวายมาก ตาย
นี่ขนาดมีคนเดียวนะ ถ้าแฝดจะขนาดไหนอะ บอกเลยน้องอุ๊ครับ เอ๊ะน้องอุ๊ น้องต้องการไปห้องน้ำ ลูกยังเบากว่า
<laughs> เสร็จแล้วครับ กินข้าวช้อปปิ้ง พาลูกเดินห้าง ทีนี้เราก็ถึงเวลาเดินทาง กลับภูมิลำเนาแล้ว อีกประมาณ 4 ชั่วโมง
ไม่เข้าใจเพื่ออะไร อึดอัดเหรอ สบายเหรอหรือยังไง มันยังไง ป้าโม
ขี้โม้เหรอ สบายตัวแล้วก็ขี้โม้อะสิ ตอนนี้เราอยู่หลังสวนชุมพร เลี้ยวซ้ายเข้าทางพระโต๊ะเข้าสู่ถนนคดเคี้ยวอีก2 ชั่วโมงถึงระนอง ลูกน้อยจะเป็นยังไงบ้างไปต่อ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่พระโต๊ะแล้วนะ ทางที่จะไปสู่จังหวัดระนองนะ2 ชั่วโมงนับจากนี้คือโค้งล้วนๆนะ ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าลูกน้อยข้างหลังเราจะ อ้วกหรือเมารถไหม ไม่รู้ลูกหรือเมียนะที่จะเมารถนะตอนนี้ อาการเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> ไหนเช็คลูกสิ
อ๋อ นี่ค่ะ หลับปุ๋ยเลย เก่งมาก นอนอย่างเดียวเลย เอ๊ะ
ไม่หลับจริงนี่หว่า แกล้งหลับเหร
น้อง เออโมโหแม่เลย
ในที่สุดก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ ถึงครบ
ฮะ
ถึงบ้านแล้วลูก
ถึงแล้วลูก
ถึงบ้านแล้ว ตื่นมา bye bye ก่อนเร็ว
เร็วนู่นยายรออยู่นู่น
ถึงบ้านแล้วนอนตลอดทางเลย
นู่นยายนั่งรออยู่นู่นว่าถึงกันแล้วยังนั่นน่ะ เอาเคลียร์พื้นที่
เร็วตื่นเร็ว
อย่าล้วน
อาบน้ำอาบน้ำเร็วร้อนๆอาบน้ำ
อย่าไปเล่นน้ำไหมอย่าเล่นน้ำ
โอเค bye bye ไปเจอกันคลิปหน้าเลยดีกว่าไปเจอกันคลิปหน้านะเจอกันคลิปหน้า
เฮ้ย
bye bye ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
bye bye ให้เลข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 
เฮ้ย เฮ้ย
ให้เลข
เฮ้ย
ให้เลข
เฮ้ย เฮ้ย
ให้เลขให้เลข
ล้วนจังเว้ยเฮ้ยจะน้อนนะ
เฮ
เออมัน